แม่ไม่เอา โอเค เริ่มเล่นกันเลย อันดับหนึ่ง ระดับนี่หมายถึงเลเวลนะครับ สามารถปรับได้ เดี๋ยว โอเค เช้าละ ระดับเป็นเลเวลนะครับ ปรับได้ถึง 2,000 ผมก็ไม่สนใจเลเวลหรอก ค่อยปรับ บินก็คือบินในเอาชีวิตรอดได้ มันจะขี้โกงนิดนึง ระวังตายนะครับ ถ้าไม่ได้ปรับคำว่าทำลายไม่ได้เนี่ย ทำลายไม่ได้คือ Infinity ครับ ไม่มีวันตาย จะสูงแค่ไหนก็ไม่มีวันตาย เดี๋ยวรอรีเลือดเสร็จก่อน ทำให้ดู รีเลือดเร็วดีวะ เออ ทำลายไม่ได้ เราจะขึ้นสูงกว่าเมื่อกี้ เป็นร้อยๆเท่าเลย เดี๋ยว ที่ขึ้นสูงดีกว่า ไหน ไหน ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย กี่ โอ้ ไม่จำกัด อ๋อ แค่นี้เอง ลืมไป ต้องปรับ Advanced ก่อน Advanced แล้วก็นี่ ดูผมกระโดดนะ เบ้ หลุดโลกเลย โคตร อีกที ไม่เอาละ น่าเบื่อ เคลียร์ออล โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับตัวทำลายไม่ได้นะครับ ทะลุผ่านบล็อกก็รู้กันอยู่แล้ว แสดงพิกัด ป้องกันไอเทม แอด ก็คือเรามีระดับ 2,000 แล้วเราเสียดาย เราก็กดตรงนี้ ป้องกันไอเทม ของเราก็จะไม่ตกและระดับก็เราจะไม่ลดด้วย เข้ามาที่เกมกันนะครับ ว่ามีเอาตัวรอดกับสร้างสรรค์ สร้างสรรค์คือครีเอทีฟ เอาตัวรอดคือก็รู้กันอยู่แล้ว อันนี้คือปรับเวลา ถ้าผมกดไอ้ตรงเนี่ย อะไรแม่กุญแจ มันจะล็อกเวลาไปเที่ยงตลอดเลย แต่ถ้าผมปรับตอนเช้า มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ผมชอบตอนเที่ยงมากกว่า มันสว่าง ฝนก็มีอยู่สามารถปิดเปิดแรง ปิดปอยแรง เออ ฟ้าผ่า ปิดเบาแรง เออ นั่นแหละ ป้องกันระดับ เอ้ย ป้องกันระเบิด ป้องกันระเบิดก็ แป๊บนึงครับ ลืมไป ป่าไม่มีอะไรครับ ป้องกันระเบิด ถ้าเรากดระเบิด ถ้าเรากดอย่างนี้ ถ้าเราจุดระเบิดมันจะแค่มีแรงดันเฉยๆครับ มันจะไม่สร้างความเสียหาย แต่ถ้าเราปิดอยู่ แน่นอนไม่ต้องห่วง ปิดการนับผมก็ไม่รู้นะครับ โลกขนาดย่อเป็นแผนที่แสดงพลังชีวิต ถ้าเราปิด ช่างมัน ไอเทมนะครับ ก็ของรู้กันอยู่แล้ว นี่ผมปรับเป็น รายการโปรด มีของโหดทั้งนั้นเลย เนี่ย ธนู พวกนี้มัน unbreaking 100กันหมดนะครับ ไม่มีวันพัง โคตรโหด เกาะก็โหด อันนี้ของใหม่ๆ นั่นแหละครับ ตามนั้นแหละ ที่เห็นอยู่อะ เสริมพลังก็ enchant นะครับ ถ้าเรากดระดับ infinity แล้วกดเข้าไปตรงนี้แล้วเลือกของอะ หรือว่าเพิ่มไปที่รายการโปรด แล้วก็กดอย่างนี้ อยากให้เป็นรายการโปรดก็ กดเป็นรายการโปรด แป๊บนึงครับ ก็งั้นแหละครับ เพิ่มเป็นรายการโปรดก็จะเข้าไปที่นั่น ยาก็เปิดที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ วีแกนก็กากาก แป๊บนึง นี่ ลองดูดิ พลังช้า เฮ้ย โอ้ยโทษดีนะครับ ไม่ค่อย และปิดบิวผมก็ไม่รู้นะทำอะไร ม็อบก็คือ แล้วกดไปที่ อะไรก็ได้ เนี่ย จะกดไป เดี๋ยว เอาอะไรที่มันปลอดภัยปลอดภัยหน่อย นะเปล่า เอามาสัก16ตัว กดไปที่เพิ่มก็จะออกมา หวัดดีแมวป่า ก็งั้นแหละครับ เพื่อนถ้าเรามีเพื่อนอยู่เราจะว้าไปหาเพื่อนได้ทันที teleport ก็คือนี่ ถ้าอยากมีจุดเกิดหล่อๆไหมครับ แล้วก็มา เขียนว่าตั้งจุดเกิดก็กดไปที่ตั้งจุดเกิด แล้วเราก็ไปแค่ไกลๆดิครับ เดี๋ยว ผมมีวิธีดีกว่านั้น
ไม่ยอมยกโทษให้อีกแล้วถ้ามันดีทั้งนารูโตะด้วย จริงด้วยแบบดูแบบนี้แย่ที่สุดเลย อิโนะพวกเราก็มาอ่านให้เละกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนครับ ตอนไปเพื่อนของสุนัขก็คือสุนัขนั่นเอง ในที่สุดนินจาคนนั้นก็มาแล้ว มันยังไง
เดี๋ยวสิ แบบนั้นน่ะรีบออกมาเร็วๆทีนี้เนี่ยก็พวกนั้นก็
เด็กผู้หญิงเนี่ยเข้าใจยากจริงๆ
แป๊บหนึ่งนะครับ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
กับโดราเอมอนและผองเพื่อน
ก็
เงาปริศนานี้
เข้าไปที่
รู้คำตอบแล้วส่ง SMS มาที่ 4742616 ลุ้นรับ DVD Box Set
ไปแล้ว
The Movie จำนวน1รางวัลส่งคำตอบได้แล้วตั้งแต่วันนี้
เดี๋ยว ลืมไป
กันยายนนี้
ต้องทำอย่างนี้
Recommend อนิเมะออกใหม่ล่าสุด ออนไลน์
เอ้ยความเร็วมันใช้ในน้ำไม่ได้อ่ะ เสียดาย เดี๋ยวหายาที่ ใช้ในน้ำ
ที่5และ6
ก็ยังใช้ไม่ได้
วันนี้
ไกลกันเลยนะครับ
ชั้นนำทั่วประเทศบูมเมอแรงและโรส
เดี๋ยว หายาวิ่งเร็วก่อน
สแกนทุกกลมมาแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบติดตามได้ทุกวันจันทร์อังคารค่ะเวลา1 ทุ่ม และหลังจากนั้นนะคะ
มันจะเปลี่ยนหน้าไปไหม
Let Me Reverse ในเวลา2 ทุ่มตรงค่ะ เอาว่าตอนนี้นะคะ ได้เวลาสนุกกับการ์ตูนกันแล้ว อย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวลืมไปเราใช้นี่ได้ teleport ตั้งจุดเกิด ย้อนกลับ สวัสดีจ้าจุดเกิด เห็นไหมครับ มันก็ เร็วฝุดๆ
แกทูโกที่สถานจักรวาล
ผมจะดูอินาซุมะเอเลเวนโกอยู่
ฉันเข้าใจดี
ไม่ทำหรอก achievement อะ มาเป็นอย่างนี้ ปรับ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่นในนี้เยอะไปหน่อยนะ achievement โอเค
ไม่ดีซะแล้ว มีอะไรเหรอใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลุมดำอันนี้ ใหญ่เป็น3 เท่าของที่ทำลายดาวนอมอได้ พลังของปืน
ลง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 
ได้สิ่งที่นายต้องทำคือ ยังไงก็ได้ให้หลุมดำถูกทำลายมันทำให้ปกปิดความรู้ความสามารถที่มี
ภาพหน้าจอก็ capture นะครับ
แต่ว่านายทำได้มากกว่าอีก
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
การโกหกเรื่องนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำ
ผมก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ร่างยังไงน่ะ
เปิด
ฉันถูกออสร็อกกักขังมาเป็นเวลานานแล้ว
นี่
ใช้คำรุนแรงไปหน่อยมั้งสิ่งที่ข้าทำคือการช่วยชีวิตเจ้าหญิงมากกว่า
วันนั้น วันสิ้นสุดของดาวนอมอ จู่ๆออสร็อกก็พาข้าออกจากวังไป และข้าไม่สามารถขัดขืนอะไร
โอ้โห หิมะต้องตก นั่นไง
ใช้ปืนลำแสง
สิ่งที่วิญญาณของตัวเองนั่นแหละ
ไปแล้ว
ฉันคิดว่าใช้ปืนตามวัตถุประสงค์ที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่ทำลายหลุมดำเพื่อปกป้องจักรวาล
ผมจะสร้างมาเรื่อยๆ
พูดของคนเห็นแก่ตัวที่อยากจะครอบครองจักรวาลเท่านั้น
ถึง
ไปแหลกเลย
เถียงกัน
ต้องหนีแล้วครับ
ถึงแม้ว่าเราจะต้องยอมจำนนเราก็ยังต้อง
หนีไปไกลเลย
ถึงแม้ว่าเราจะต้องถูกควบคุมก็ตาม
เออสัตว์
พระองค์คิดอย่างรอบคอบ ดูเหมือนว่าจะเข้าใจบทบาทของตัวเองแล้วนะฉันไม่ชอบเลยแต่ก็ทำได้แค่นี้แหละ
โอ้ จากระยะไกลเลย
ไม่หรอกมันต้องมีหนทางสิปทุมฤทธิ์
แต่
จิตวิญญาณของมนุษย์มีพลังมหาศาล พลังเพื่อที่จะอยู่รอดในจักรวาล ถ้าหากเธอเอาพลัง มันจะช่วยให้ปืนมีพลังมากพอที่จะทำลายหลุมดำได้นะ
แป๊บนึงนะครับ
พลังนี้ทำลายได้เหรอ
มีความปรารถนาอันแรงกล้าสองอย่างปะทะกันจะก่อให้เกิดพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งใดที่เราเรียกกันว่าพลังแห่งชีวิต
ผมมีแผน โคตรเกรียน
และมันเป็นพลังทางด้านบวก มีอานุภาพเทียบเท่าคอสมิกพลาสมา
ใช้แม่ง
พลังชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่ตายก็ยินดีด้วยนะครับ
ฉันถูกหลอกมาตลอด
ถ้ามีเวลาว่างมาเล่นเสีย
คือ
เอาเวลาไปคิดหา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่แน่ใจ ลงไป ควีนโรเลีย
สเปร่า
ฝ่าพระบาท
เป็นเรื่องแล้วไง
หม่อมฉันดีใจที่พระองค์
สืบไปกดผิด
โดเรมอน ทุกๆคน
นี่ต้องทำอย่างนี้ นี่จบไปเลยเติมบ้าเอ้ย
ข้าคือกษัตริย์อัก ถ้ามีเรื่อง
อยากเล่นนะ ทั้งหมดขอจะพี่เป็นนาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอก เพื่อนใครผมนะครับผมจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดในโลกเลย นี่นะครับ สวัสดีครับ